มาช่วยโลกแต่ว่าวันนี้อยาขอพูดสั้นสักหน่อยเมื่อต้องการให้จบในข้อที่ว่าพระองค์สมเด็จพระสมาสัมพุทธเจ้าทรงแนะนำว่าจงอยา่าท่านทั้งหลายจงไม่ประมาทในธรรมทั้งหลายคำว่าธรรมก็คือความดีถ้าเราไม่ประมาทก็หมายความว่าเราปฏิบัติอยู่ในความดีตลอด ตั้งแต่ต้นจนกระทั่งมาถึงตามที่กล่าวแล้วนั้นเป็นความดีทั้งหมดถ้าคนทุกคนเชื่อองค์สมเร็จพระบรมสุข,ขุมและปฏิบัติตามในโลกโลกจะมีความสุขหรือว่าโลกจะมีความทุกข์ในข้อต่อไปท่านกล่าวว่าความเคารพหนึ่งความไม่จองหองหนึ่ง ความยินดีด้วยของอันมีอยู่หนึ่งความมุอุปการะอันท่านกระทำแล้วแก่ตนหนึ่งอย่างนี้ควรมีแก่บ,บุคคลทั้งหลายเมื่อการเคารพคารวะซึ่งกันและกันไม่ได้หมายที่ว่าความเกรงกลัวซึ่งกันและกันเมื่อเราเคารพท่านท่านก็เคารพเราสร้างความประทับใจในความรัก อย่างนี้ก็ความรู้สึกของเราเป็นสำคัญถ้าไปในที่ใดก็ตามถ้าใครเขายกมือไหว้สแสดงการนอบน้อมกับเราเราจะมีความรู้สึกเป็นยังไงว่าไม่จองหองก็หมายความว่าท่าบคุคคลผู้ใดทั้งเกือ้อกูลกับเราเรายอมรับและก็เห็นใจท่านสนองท่านยอมรับนับถือในความดีของท่านอีกริการหนึ่ง ยินดีด้วยของที่ตนมีอยู่หมายความว่าเราไม่พยายามลักไม่พยายามขโมยไม่ทําลายทําลายความสุขของคนอื่นคนอื่นในเข้าของเรามีอย่างไรพอใจอย่างนั้นทั้งนี้ไม่ได้หมายความว่าเป็นคนขี้เกียจ คือว่ายินดีในของที่เรามีความสามารถจะสร้างขึ้นมาได้เองโดยชอบธรรมถูกต้องตามกฎหมายถูกต้องตามกฎข้อบังคับข้อหมู่คณนะตอกถูกต้องตามประเพณีนินยมไม่ไปยื้อแย้งไม่ไปคดโกงบุคคลอื่นแล้วความเป็นผู้มีอุปการะอันท่านทาแล้วแก่ตนหมายความว่าบุคคลใดท่านมีความดีสำหรับเรา เมื่อเป็ีโอกาศที่เราจะอุปการะท่านได้เราก็อุปการะท่านเป็นนวัาทุกคนในโลกไม่ต้องเลือกเฉพาะพ่อเฉพาะแม่ต่างคนต่างทําความดีสนองซึ่งกันและกันถ้าทําได้อย่างนี้ทุกคนในโลกโลกจะมีความสุขแรือว,ว่าโลกจะมีความทุกข์ได้เห็นว่าพระพุทธศาสนาช่วยคนในโลกแล้วหรือยัง ข้อต่อไปท่านบอกว่าฟังธรรมโดยการหมายความว่าการฟังธรรมก็คือฟังคําแนะนำในได้ของความดีธรรมะเนี่ยก็แปลว่าความดีในบุคคลใดที่มีการประชุมกันบ้างมีการอบรมกันบ้างการแนะนํากันบ้างการสาสงแงกันบ้างในได้ของความดีเราพยายามฟังความดีไว้เสมอเสมอ จดจำไม่ว่าใครเขาพูดว่าอย่างไรเป็นความดีจำไว้จำทีละน้อยละน้อยละน้อยมันก็ซึมเข้าไปในใจเองเมื่อการฟังความดีไว้เป็นปกติไอ้ความดีมันก็ฝังใจเ <c oughs> <c oughs> มื่อความดีฝังใจการกระทำก็ทำดีพูดก็พูดดี ทั้งนี้เพราะอะไรว่าการทําก็ดีการพูดก็ดีมันมาจากใจใจเป็นผู้สั่งใจเป็นผู้คิดใจคิดจะทําชั่วกายมันก็ทําชั่วแต่ใจคิดจะทําดีกายมันก็ทําดีใจคิดจะพูดชั่วปากมันก็พูดชั่วแต่ใจคิดจะพูดดีปากมันก็พูดดี นี่เป็นอนุว่าการฟังธรรมการฟังธรรมนี่มันหมายถึงว่าการฟังเทศือฟังที่คนก็มีความประพฤติดีด้วพูดถูกต้องมีประโยชน์ทั้งเราและเขาไม่เบียดเบียนซึ่งกันเลยกันไม่ให้คิดประทบร้ายเส่งกันและกันให้มีการเกื้อกูลซึ่งก <c oughs> ันและกันต่างคนต่างสงเคราะห์กันต่างคนต่างประพฤติดีประพฤติชอบกหากัน ต่างคนต่างอ่อนน้อมก็หากัรเขาพูดแบบนี้เราฟังแล้วพูดแบบนี้พูดโดยธรรมพูดยังไงบ้างก็ต้องตอบว่าเหมือนกับที่พูดมาแล้วทั้งหมดนั่นแหละพูดโดยธรรมแล้วอาจจะมีอะไรยิ่งไปกว่านี้ก็ได้เป็นเรื่องของการของสมัยถ้าคนทุกคนปฏิบัติตนอย่างนี้ท่านทั้งหลายจะเห็นว่าโลกเป็นสุขและโลกเป็นทุกข์ แล้วก็จะเห็นว่าพระพุทธศาสนาช่วยโลกแล้อย่างหรือว่าพระพุทธศาสนาเกะกะโลกนี่ข้อต่อไปแองกล่าวว่าถ้ามีความอดทนแล้วก็เป็นคนว่าง่ายมีความเห็นสมณะทั้งหลายหมายความว่าอะไรสมณานันจทัศนัง แล้วก็เห็นบุคคลผู้มีความสงบจากความชั่วไอ้คำว่าสมณะเนี่ยจากความชั่วท่านแปลว่าเรื่อยเฉยแบบมีวาจาจะพูดจาโดยธรรมทั้งหมดนี้เป็นเรื่องดีหรือเรื่องชั่วมาว่ากันทีละข้อเออหนึ่งมีความอดทนต่อความยากลำบาก ที่เราจะทําความดีทุกอย่างในการงานที่จะพึงประโยชน์แก่นตนคนดีเป็นประโยชน์แก่นตนคนดีในจริยาที่ต้องพึงประพฤติปฏิบัติให้ม่เกิดคุณเกิดประโยชน์แก่นตนคนดีไม่เบียดเบียงใครแต่ความสุขมาถึงเราการปฏิบัติแบบนั้นมันก็ต้องต่อสู้ต่ออุปสรรคคือความยากความลาบาก หรือว่านักเรียนนักศึกษาตั้งใจเรียนตั้งใจศึกษาไม่ไปกระโดกกระเดกกระโดกกระเดก,ดกไปเดินขบวนที่นอนชมนุมที่นี่สไตรทที่นั่นนี่ครูเขาไม่ได้สอนหรือว่าครูคนใดเขาสอนก็ไม่ทราบทำความอดทนในด้านความดีคือเราจะทำความดีทุกอย่างมันต้องมีอุปสรรคอดทนต่อสู้จนกว่าสิ่งเหล่านั้นจะเกิดผลแก่ตนนี่อย่างหนึ่ง คนเป็นผู้ว่าง่ายสอนง่ายหมายความว่าเขาแนะนำาลยได้ความดีเรารับฟังแล้วก็ปฏิบัติตามนี้การเห็นคนที่มีความดีมีความชั่วหมดไปมีแต่ความดีดีทุกอย่างจิตบริสุทธิ์วาจาบริสุทธิ์ใจบริสุทธิ์กายบริสุทธิ์ วาจาที่กล่าวมาก็เป็นสมโมทนิยกถาคือเป็นวาจาที่ชอบใจเป็นที่น่ารักอาการกายที่สแสดงออกมาก็น่ารักชื่นอกชื่นใจน้ำใจที่สแสดงออกก็เต็มด้วยความเมตตาปราณีนี่แปลว่าต่างคนต่างเป็นอย่างนี้เหมือนกันทั้งหมดในโลกต่างคนต่างไม่มีความชั่วมีแต่ความดี เอาความดีเข้าประสานกันอย่างนี้โลกนี้จะมีความสุขหรือว่าโลกนี้จะมีความทุกข์ในข้อต่อไปท่านบอกว่าเจนจาโดยธรรมเจนจาทรรมโดยการก็หมายความว่าเราจะพูดเราจะจาอะไรก็ตามเราจะไม่กล่าวแต่วาจาที่เป็นโทษสั่งสนทนากันแต่ในวาจาที่เป็นประโยชน์ เป็นประโยชน์ในความชื่นใจเป็นประโยชน์ในการทํามากินเป็นประโยชน์ในการอยู่ร่วมกันเขาเรียกว่าเจ,จนจาทราโดยการถึงการถึงเวลาบางครั้งบางคราวแล้วก็ไปชุมนุมกันว่าที่พวกเรามีความทุกข์อยู่อย่างนี้มีอะไรเป็นเหตุแล้วเราจะกำจัดเหตุของความทุกข์นั้นได้ประการใดช่วยกันแก้ไขช่วยกันคิด อย่างนี้ท่านถือว่าโลกเป็นสุขแล้วว่าโลกเป็นทุกข์แต่คนทุกคนทําได้หมดในข้อต่อไปท่านกล่าวว่าจงทําลายกิเลสให้สิ้นไปหนึ่งจงประพฤติอย่างพรมหนึ่งเห็นอริยสัจทังหลายหนึ่งทำพระนิพพานให้แจ้งหนึ่งแย่ไหม การมีความเพียนเบ็นเรื่องเผากินเลสได้ความกินเลสก็คืออารมณ์จิตที่มันเศร้าหมองมันหมองหมัวอารมณ์จิตชั่วอารมณ์จิตคิดว่าอยากจะรักจะขมโมยเขาอารมณ์จิตที่คิดอยากจะวิค่าเค่งฆ่าเขาอารมณ์จิตที่หลงไหลไฝ่ฝันเกินพอดีว่าสิ่งที่ถ้ามันจะสลายตัวแล้วคิดว่ามันจะไม่สลายตัว เม่ออารมณ์อย่างนี้เราพยายามคิดว่าอย่าให้มันมีในจิตของเรา <c oughs> เื่อการรักการขโมยยื้อแย่งทรัพย์สมบัติขงบุคคลอื่นะเราก็ไม่ชอบเมื่อเราไม่ชอบชาวบ้านที่ไหนเขาจะชอบเราไปทําเข้ามันก็เกิดสัตรูเ <c oughs> นื่ออารมณ์ที่อยากจะวีค่าเคงค่าทําร้ายบุคคลอื่นเราถ้าเขาคิดกับเราเราชอบไหมละ่ะนี่ว่ากันได้อารมณ์โดยตรง ยังไม่ทํได้เว่านอารมณ์คิดตัดอารมณ์คิดตัวนี้เสียแทนที่เราจะคิดลักคิดขโมยเขาเราก็คิดเกื้อกูลซึ่งกันและกันเพื่อแพร่ซึ่งกันและกันมาเป็นความสุขดีกว่าเรามีเพื่อนดีกว่ามีศัตรูการที่จะคิดทําร้ายซึ่งกันและกันแล้วก็เลิกคิดเมตตาปราณีปรารถนาในการสงเคราะห์ปรารถนาในการเกือก้อกูลสร้างความเป็นมิตรดีซึ่งกันและกัน อย่างนี้โลกจะมีความสุขแรือว,ว่าโลกจะมีความทุกข์ท่านบอกว่ามีความประพฤติอย่างพรหมความว่าพรหมก็คือเป็นผู้ประเสริฐพรหมมีอะไรมีความประพฤติหนึ่งรักซึ่งกันและกันเมตตาไม่ตั้งหน้าตั้งตาเป็นศัตรูกันสองกรุณาสงสารช่วยเหลือกันให้เป็นสุข สามไม่ช้าได้สียเสื่งกันลกันใครดีพรอยินดีด้วยสี่อุเบกขาวางเฉยถ้าความแก่มันเข้ามาถึงแม่รู้ตัวมันแก่ไม่ดิ้นรน้นความตายจะเข้ามาถึงก็ไม่หนักใจเพราะรู้อยู่แล้วว่าเกิดมามันจะต้องตายเป็นอันว่าพรหมถ้ามีความรู้สึกอย่างนี้ไม่ต้องไปเป็นพระพรมหมเหาะคืบๆบริกรร ถ้ารมณ์อย่างนี้มีด้วยกันทุกคนต่างคนต่างมีความรักต่างคนต่างมีความสงสารต่างคนต่างไม่อิสยาสิ่งกันนี้ช้าทอิสยา,าสิ่งกันละกันโลกนี้จะมีความสุขหรือว่าโลกนี้จะมีความทุกข์แนข้อต่อไปท่านบอกว่าเห็นอริยสัจนี่เขาหนีปวดหัวฟังเป็นภาษาบาลีเขาหน่อยปวดหัวแล้ว อริยสัต์นี่ไม่ไหวแล้วพอคุณเอ้ยเป็นเรื่องของพระรหันนี่เขาจย่ทำกันแต่เปล่านี่เราพูดถึงอริยสัตว์ของชาวบ,บ้านอาริยสัตว์จะหมายความว่าความจริงที่เป็นปัจจัยให้เกิดความบริสุทธิ์ถ้าแปลซะ,ะแบบนี้มันก็สบาย ไม่ใช่ว่าอริยสัจความจริงที่ทําตนบุคคนให้เป็นพระอริยเจา้านอนต้องไปพูดกับพระเอากันอย่างสบายพระเนี่ยไปพูดกับแกเข้าที่แกก็ไม่รู้เหมือนกันพระแก่บวชเข้ามาแกบอก,กมีสินสองยี่สิบเจ็ดบางองค์ไปดูสินห้าไม่มีก็มีนี่ว่ากันบางองค์นะไม่มีไม้แต่สินห้าแต่สินสองยี่สิบก็มีแล้วไม่มีก็ไม่รู้ นี่ดีพูดนี่ไม่ใช่นินทายกันมันเป็นความจริงนี่เราเห็นอริยสัจได้เห็นยังไงสัจจะความจริงที่เข้าถึงความบริสุทธิ์ก็นั่งนึกดูที่อะไรหน้อที่ทำให้เราเป็นผู้บริสุทธิ์โลกนี้เขาต้องการคนเช่นไรหนึ่ง โลกนี้ทั้งโลกไม่ต้องการคนใจร้ายที่ว่าทั้งโลกก็เพราะอะไรไปถามดิไปถามคนทั้งโลกว่าต้องการคนใจร้ายั้มเจอหน้าชกเจอหน้ายิงเจอหน้าฟันเจอหน้าแทงเจอหน้าเ,เปกเตะซอกเขาไม่ยังเจอหน้ากันเข้าอย่างนี้เ้าทำอย่างนั้นชาวโลกต้องการไหม ถ้าถามด้วยความใจจริงได้คนนั้นเขาไม่บาเขาก็ตอบว่าไม่เอาแล้วอีรูปเน้ไม่เอาต้องการอย่างเดียวคนที่รักฉันจ้ะนี่ๆนเมื่อเรามีอริยสัจคือเรารักษาความจริงที่เป็นปัจจัยของความสุขต่างคนต่างก็ไม่โหดร้ายเข้าประหุทธเหาาซึ่งกันละกัน อันหนึ่งอริยสัจที่เป็นทำให้โลกมีความสุขก็ต้องเราต้องการรักษาทรัพย์สินของเราโดยไม่ต้องการให้ใครมายืดอแย่งมาละกขโมยมาว่าคดมาโกรเราเห็นประโยชน์ในส่วนนี้ทุกคนต่างเห็นต่างประโยชน์ในส่วนนี้ก็ต่างคนต่างยอมรักษาสิทธิสิ่งอะไรกันไม่ด้านทรัพย์สินต่างๆไม่คดไม่โกงไม่ยือ้อไม่แย่งใคร ไม่ใช่มาออกอากาศออกโทรทัศน์ไหวชั้นไม่โกงฉั้นไม่โกงชั้นบริสุทธิ์ผุดฟองแต่ที่ไหนได้เลือแผลบียวรวยกันเป็นร้อยล้านพันล้านความจริงนั่นก็ไม่ได้โกงแต่ได้มาโดยการไม่บริสุทธิ์นี่เป็นข่าวเล่าลือมาหลายสิบปีแล้ววกนั้นตายไปหมดแล้วตายหมดเคยดีข่าวแหมเวลาจะเข้ามาบริหารประเทศ ร้องหม่มร้องไห้สงสารประเทศว่าประเทศมีแต่คนคดคนโกงฉันทําและจะทำํำในความบริสุทธิ์แต่ว่าทําเข้าจริงๆแล้วไม่กี่วันนะบ้านไม้กลายเป็นบ้านตึกตึกเล็กกลายเป็นตึกใหญ่ร่ำรวยเงินเป็นร้อยล้านพันล้านอย่างนี้ไม่ใช่เห็นอริยสัจแล้ว ถ้าสัตว์ตัวหลังก็ต้องเป็นสัตววะอริยสัตววะหมายความบริสุทธิ์อย่างสัตติชาฉไม่เป็นเรื่องแบบนี้ไม่เป็นเรื่องไม่ใช่อริยสัจการเห็นอริยสัจในที่นี้ก็ต้องเห็นว่าการยื้อแย่งสิ่งกันละกันนะมันไม่ดีถ้าเราถูกเขาบบังแบบนี้นี่เราไม่ชอบต่างคนต่างก็ไม่ทำกัน อย่างนี้เชื่อไปเห็นอริยสัจยอมรับนับถือในสิทธิทรัพย์สินเซึ่งกันและกันไม่คดไม่โกงไม่ลักไม่ขโมยกันอริยสัจที่สามสำหรับชาวบ้านเราก็รู้จักความจริงที่ทำให้เราเป็นผู้บริสุทธิ์คือเมื่อยื้อแย่งความรักของบุคคลอื่นนี่ก็ฟังกันมาแล้วในอริยสัจข้อที่สของชาวบ้าน เป็นความจริงที่เราต้องการกันถือว่าเป็นผู้บริสุทธิ์ก็คือหนึ่งต่างคนต่างไม่พูดโกหกโมท็จพูดแต่ความจริงสองต่างคนต่างไม่พูดคำหยาบพูดแต่วาจาไพเราะสนองสดเป็นที่รักเป็นที่ลื่นหูพูดแล้วผู้พูดก็สบายใจผู้ฟังก็สบายใจสามวาจาที่พูดไป เราก็ไม่ต้องการเขาก็ไม่ต้องการทั้งหมดในต่างคนต่างไม่ต้องการนั่นก็คือวาจาที่สร้างความแตกรราสิ่งกันละกันสี่วาจาเป็นที่สะเทือนใจชาวบ,บ้านทั้งเราและเขาต่างคนต่างไม่ชอบใจวาจาสีร่รายการนี่เราไม่ชอบใจเขาก็ไม่ชอบใจคนทั้โลกก็ไม่ชอบใจเราก็รักษาสัจจะนนี้ไว้ให้เป็นอริยะคือใช้วาจาให้บริสุทธ พูดแต่ความจริงพูดแต่วาจาที่อ่อนหวานพูดแต่วาจาที่เกิดประโยชน์ในความสามัคคีพูดแต่วาจาดีที่ไม่เสะเทือนใจอย่างนี้โรคจะเป็นสุขและเป็นทุกข์และอริยสัจข้อสุดท้ายก็คืออย่าทําจิตใจใขาดสติสัมปชัญญะด้วยการดื่มสุราได้ไม่ไร ว่าทพูดมาแล้วในการดื่มสุราดืมเมรัยไม่กลัวใครทั้งหมดแม้แต่คุกตารางก็ยังไม่กลัวดีไม่ดีก็จำใครไม่ได้หมดพ่อแม่ก็คิดว่าเป็นลูกฟุตบอลไปก็มีบางทีพัญญาบุตรเป็นที่รักบุตรเป็นที่รักพเพราะดื่มสุราเมรัยเราเห็นพัญญาและบุตรเป็นฟุตบอลไปสักไเยอะแต่ดีไม่ดีฟุตบอลเกิดมีหนามถ้าเคยดีนข่าวไปซ้อมเธอเข่า บ่อยๆแต่ก็ปืนนวดไปเสียตายหลายรายไปแล้วนี่เพราะการดื่มสุราเมรัยเป็นปัจจัยอลัมแม่ได้ขั้นสุดท้ายได้กล่าวว่าจงทำพระนิพพานให้แจงไม่แจ๋วจะไปนิพพานกันไหมล่ะนิพพานตัวนี้ที่เราพูดกันนี่พูดกับชาวโลก ชาวโลกไปนิพานก็นได้ก็นิพานของชาวโลกมันจะไปยากลําบากอะไรรู้จักนิพานของชาวโลกไหมไปเที่ยวนิพานกันสักทีดีไหมคนฟังอย่าเพิ่งปิดสถาออยาพิ่งปิดเครื่องรับท่าละโอ้โหนี่เตรียมจะปิดวิทยุกันอยู่แล้วทีเนี้ย พอจะชวนไปนี่พายจะปิดวิทยุบอกไปยังไงดัไปโทรโลูกยังเล็กอยู่นี่เมียยังไม่มีอะไรอยกินผัวยังมีความลาบากโอ้ไอ้เจ้านี่เจ้าสินก็ยังทวงโอ้มันยากลําบากเหลือเกินเนี่ยไปนี่พายกันยังไงไปไม่ไหวแล้วพอคุณแม่คุณเ้ยดีไม่ดีก็จะตะโกนร้องออกมาบอกนี่ตาตาคนดีพูดเนี่ยแกพูดอะไรหลับหูหลับตาพูดหรือย,ยังไง ่ามาชวนชาวบ้านไปนิพพานจะไปไหวไหมก็ต้องตอบว่าไหวสิเราไปนิพพานกันนี่มาพูดถึงนิพพานเขาาวบ้านนะไม่ใช่นิพพานของชาววัดน,นี่นิพพานก็มีหลายอย่างจะเอาไอ้คนอยู่บ้านจะให้ไปพูดอย่างคนอยู่วัดให้ปฏิบัติอย่างคนอยู่วัด คนอยู่วัดจะให้ปฏิบัติยังคนอยู่บ้านมันก็ขวางโลกหรือที่ภาษิตโบราณท่านบอกว่าศึกอยากสวดบทอยากร้องเวลาศึกจากความเป็นพระระผีตายที่ไหนไม่ได้ได้ชอบไปสวดที่นั่นสวดแล้วก็ไม่มีอะไรเขาไม่ได้จ้างสวดแต่ก็ไม่แน่นะบางทีไปสวดแล้วก็ได้กินเหล้าเมายามันไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรเลย พระที่บวชเข้ามาในพระพุทธศาสนาดันอยากจะร้องเพลงเข้ามาสอีกเมื่อร้องเพลงในใครเขาจ้างร้องนะพระเนี่ยไม่มีใครเขาจ้างไปร้องเพลงมันก็ไม่ถูกนี่วันนี้เราพูดกับชาวโลกก็วชวนชาวโลกปณนิพันธ์ไปไหมไปหรือไม่ไปฟังเรื่องราวของนิพันธ์ชาวโลกกันก่อนนิพันธ์แปลว่าด,ดับ หรือว่าดับอารมณ์ของความชั่วความชั่วระดับไหนว่าความชั่วระดับชาวโลกอะไรบ้างที่มันเป็นความชั่วที่ระวางกฎกันไว้ตามอำนาจของกฎหมายตามอำนาจของกฎข้อบังคับตามประเพณีนิยม ประเพณีน,นิยมบอกว่าสิ่งนี้เป็นความชั่วพวกเราจะทํากันประเพณีนิยมนี้ย่อมไม่เหมือนกันแต่ละเขตอย่างนี้เป็นความชั่วพวกเราจงอย่าทําถ้าทําแล้วมันเป็นเหตุให้เกิดความทุกข์จะต้องแตกรล่ากันเราก็ไม่ทํามันเสียสินี่กฎข้อบังคับของหมู่คณะใด วางไว้ว่าอย่างไหนมันเป็นความชั่วจงอย่าทำเราก็ไม่ทำประเทศใดวางกฎหมายไว้อย่างไรให้ยอมรับนับถือซึ่งกันและกันตามกฎหมายเราก็ปฏิบัติตามนั้นกฎหมายของโลกวางไวอย่างไรเราปฏิบัติตามกฎหมายของโลกอย่างนี้เรียกวันดับคือนิพพาน ดับความฝ่าฝืนกฎข้อบังคับและประรเพณีอย่าลืมนะนิพพานนี่ครับแปลว,ว่าดับนิพพานไม่ได้แปลว,ว่าศูนย์ดับอะไรดับอารมณ์ของความชั่วเป็นว่าการดับในที่นี้หมายถึงว่าจิตเราไม่ยอมคิดจะฝ่าฝืนกฎหมายของประเทศกฎข้อบังคับของหมู่คณนะ ประเพณีของท้องถิ่นแล้วก็กฎหมายของโลกนี่ต่างคนต่างดับความอารมณ์ชั่วยอย่างนี้ทั้งหมดทุกคนยอมรับนับถือกฎหมายของประเทศกฎข้อบังคับของหมู่คณะประเพณีของเขตกฎหมายของโลกอยากจะถามว่าโลกนี้จะมีความสุขหรือว่าโลกนี้จะมีความทุก เราก็ต้องตอบกันได้ว่าโลกนี้จะต้องเต็มไปด้วยความสุขโลกนี้ไม่ได้เต็มไปด้วยความทุกข์เป็นอันว่าเรื่องราวที่พระพุทธศาสนาช่วยโลกพูดมายาวบ้างสั้นบ้างก็เห็นว่าจะต้องจบกันเพียงแค่นี้อย่าลืมว่าที่นํามาพูดนี้พระพุทธศาสนาช่วยโลกนี่มันหนึ่งในแปดหมื่นสี่พันเรื่องเท่านั้นนะ แลยเลีลยงเหลืออีกแปดหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าเรื่องในเก้าสิเก้าหั้ขอที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแนะนําเพื่อให้โลกเป็นสุขให้ระวันดาท่านผู้รับฟังท่านรับฟังไปแล้วทั้งหมดจึงไปกําหนดตั้งใจคิดว่าองค์สมเด็จพระธรรมสามิธิธที่สอนไว้ที่เรียกกันว่าพระพุทธศาสนา ถ้าคนทุกคนทําได้จะมีความสุขและจะมีความทุกข์โลกนี้จะเต็มไปได้วยความสุขและโลกนี้จะเต็มไปได้วยความทุกข์ด้วยความเดือดร้อนสําหรับวันนี้ก็อขอลาก่อนแล้วก็ขอลาในเรื่องราวของพระพุทธศาสนาช่วยโลกไห้ประเจดีด้วยเพราะมันจบแล้วขอท่านผู้รับฟังทุกท่านจงมีแต่ความสุขสวัสดิ์พิพัฒนาะมงคลสมบูรณ์ผล และจงเจริญไปด้วยจาตุลพิตาพรชัยทั้งสี่ประการมีอายุวันนะสุขะพละละปฏิพานหากทุกท่านมีความประสงค์เสียงใดก็ค่อยได้เสียงนั้นสงความปรารถนาจงทุกประการสวัสดี